สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับมาดามเอื้องอีกแล้วนะคะ วันนี้มาดามเอื้องจะนำเสนอเมนูง่ายๆในวันหยุดนะคะ เราจะทำทอดมันปลากันใช้ปลา Garrett หรือท่านผู้ชมจะใช้ปลาอย่างอื่นก็ได้ที่มีเนื้อสีขาวและไม่มีก้างนะคะ ทอดมันปลานี้จะประยุกต์คล้ายๆสไตล์ฝรั่งนิดนึงนะทอดมันปลานี้เรารับประทานกับสลัดผักเขียว
นะคะ
หรือสลัดผักรวมก็ได้นะ เป็นกึ่งของว่างและกึ่งอาหารนะคะ
นะคะ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปทำกันเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะคะ ขั้นแรกเราจะปอกมันฝรั่งสักสามหัวนะคะ นมหนึ่งแก้วนะคะ แก้เหม็นคาว เป็นปลาเนื้อสีขาว วันนี้ใช้ปลาเนื้อสีขาวนะคะ ชื่อปลาว่าปลา Garrett นะคะ แล้วนำไปต้มใส่นมค่ะ ผักชีลาวนะคะ แยะพริกสองเม็ดนะคะ จะได้มีรสชาติขึ้นหน่อย เกลือนะคะ ปลานะคะ ซอสโซยาสักช้อนหนึ่งนะคะ ไข่นะคะ